วันนี้เราจะทำโดนัทใบเตยทานกันนะคะ ก็มาดูส่วนผสมกันก่อน แป้งสาลีนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีตาพัดโบกนะคะ หรือว่าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวตราดาวอะไรก็ได้นะคะ อยู่ที่เราหาได้เลยค่ะ แล้วก็ นมสดนะคะ อันนี้เป็นนมสดจืดค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ น้ำตาลทราย เกลือป่น ยีสต์แห้ง เนยสดนะคะ จืดค่ะ รสจืด นมสดนี่ก็รสจืดเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ใบเตยค่ะ เราเก็บมาแล้ว แล้วก็ล้างแล้วก็หั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกับนมสดค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะ ตามปริมาณตามที่ลงไว้ในคลิปนะคะ เพราะว่าแป้ง แป้งนี่จะต้องใช้ ห้าร้อย กรัมนะคะ แต่นี่เอาให้มาดูเป็นตัวอย่างนะคะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ ร่อนแป้งกันนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์แห้งค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทำหลุมไว้ตรงกลาง แล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ ไข่ไก่นะคะ ตีแค่พอแตกออกจากกัน แล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ โรยแป้งนวลนะคะ เราจะนวดแป้ง พอแป้งเราเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอามานวดบนโต๊ะงานค่ะ โอเคนะคะ เรานวดแป้งของเราจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเขาเนียนแล้วนะคะ เนื้อเขาเนียนแบบนี้นะคะ นุ่มแล้วก็เนียนเข้ากันแล้ว เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งของเรานะคะ ให้เขาขึ้นฟูก่อน ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ โดยประมาณ แป้งของเราขึ้นฟูแล้วนะคะ ก็จิ้มจิ้มไล่ลม โอเค นิดนึงค่ะ แบ่งแป้งครึ่งหนึ่งนะคะ เราทำทีละครึ่งลูก ครึ่งก้อน เขาเก็บไว้ก่อนนะคะ แบ่งแป้งนะคะ เป็นก้อนก้อนก้อนละประมาณห้าสิบกรัมค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปชั่งนะคะ ให้เขาขนาดเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็จะปั้นแป้งของเรานะคะ ให้เขาเป็นก้อนกลมนะคะ ก็ถ้าแป้งของเราเขาเหลวนะคะ แล้วก็ติด เราก็โรยแป้งนวลนะคะ คลึงให้กลมที่สุดค่ะ ถ้าแป้งติดมือก็โรยแป้งนวลเลยนะคะ แล้วก็พักไว้บนกระดาษไขนะคะ คลุมด้วยผ้าขาวบางนะคะ กันไม่ให้แป้งของเราแห้งนะคะ พักแป้งของเราไว้นะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูประมาณสองเท่า ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ คลุมผ้าไว้ด้วยนะคะ เรามาดูโดนัทของเรานะคะ ก็ใช้เวลาแล้วแต่นะคะว่าอุณหภูมิเขาแบบอุ่นมากอุ่นน้อยนะคะ ถ้าอากาศเย็นชื้นๆก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ อย่างนี้ใช้ไปเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราจะมาเจาะรูกลางกันค่ะ ก็ใช้นิ้วชี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะไปคลุกแป้งก่อนนะคะ แล้วก็เจาะลงไปตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะทำแบบนี้เลยค่ะ ไปทุกพักแป้งไว้อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้แป้งของเราเขาฟูขึ้นมาก่อน คลุมผ้าไว้เหมือนเดิมนะคะ ตั้งกระทะของเราไว้นะคะ โอเค ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะพอน้ำมันเราร้อนนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีมีฟองเป็นฟองเป็นฟองขึ้นมานะคะ ก็เราใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่โดนัทของเรานะคะ แป้งโดนัทที่เราเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอามาทอดเลยค่ะ นำมาทอดเลย โดนัทใบเตยของเรานะคะ ก็ทอดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะโรยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะ โรยได้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าทานดูแล้วนะคะ ก็ไม่หวานค่ะ โดนัทของเราไม่หวาน ก็ถ้าเราชอบทานหวานนิดนึง เราก็อาจจะโรยน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาล ไอซิ่งได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ